ส่วนอีกหนึ่งเรื่องพี่บอล
ครับ
ไม่พูดไม่ได้แล้ว
เรื่องราวที่หลายคนก็จับตามองอยู่นะครับกรณีของสหรัฐอเมริกาที่มีการประกาศขึ้นภาษี 36% ครับซึ่งหลายคนก็กังวลใจในเรื่องนี้แต่ล่าสุดครับต้องบอกว่าคุณพิชัยชุนหวชิระครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยเลยว่ามั่นใจเถอะพี่น้องชาวไทยนะครับว่ามีข่าวดีแน่นอนแล้วก็เตรียมข้อเสนอครับที่จะส่งถึงสหรัฐอเมริกาในเรื่องราวของภาษีทรัมป์ล่าสุดชี้ครับอัตราภาษีต้องสามารถแข่งขันกับประเทศคู่ค้าอื่นได้และก็มีอีกกรณีหนึ่งกรณีของกลุ่มที่เข้าร่วม BRICS เนี่ยท่านก็ยืนยันชัดเจนครับว่าไม่ต้องกังวลใจเรื่องนี้ไม่เกิดปัญหาอย่างแน่นอนครับ
ใช่ค่ะก็เมื่อวานนี้นะคะที่ทำเนียบรัฐบาลนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยถึงกรณีที่ไทยถูกสหรัฐเก็บภาษี 36% ค่ะคุณผู้ชมจากสหรัฐเนี่ยประกาศมีกว่า 10 ประเทศที่ถูกประกาศขึ้นภาษี
ครับ
โดยในข้อความนะคะได้ให้ประเทศเหล่านี้เร่งเจรจาก่อนมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 สิงหาคม 2568 เนื่องจากว่าการเจรจาเนี่ยต้องใช้เวลาโดยมีลักษณะเนี่ย 2-3 ลักษณะด้วยกันก็คือถ้ายังไม่ได้เจรจาหรือภาษีอยู่ในอัตราที่เหมาะสมอยู่แล้วก็จะยืนตามเดิมส่วนกลุ่มประเทศที่อัตราภาษีเกิน 40% ก็จะถูกดึงลงมาเพื่อให้อัตราอยู่ที่ 40% และยังมีกลุ่มที่อัตราคงเดิมและประเทศที่เคยส่งข้อเสนอไปแล้วจะมีการปรับเข้ากลุ่มเช่นเกาหลีใต้และญี่ปุ่นยืนยันว่าไทยเนี่ย ต้องใช้เวลาช่วงนี้ทำงานให้หนักขึ้นค่ะ
โดยมั่นใจครับว่าข้อมูลที่ส่งไปก่อนหน้านี้ผู้ปฏิบัติได้รับแล้วนะครับแต่ที่สำคัญคือการที่หนังสือที่มีการประกาศขึ้นอัตราภาษีออกมานั้นเนี่ยหากไม่ประกาศก็จะทำงานไม่ได้ท่านมั่นใจครับว่าอัตราภาษีเนี่ยจะทำให้เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มระดับเดียวกันกับประเทศที่เป็นคู่แข่งทางการค้าและการส่งออกของไทยทำให้เราเนี่ยสามารถแข่งขันได้ส่วนข้อเสนอใหม่ที่เราได้มีการยื่นไปนั้นโดยปกติแล้วครับข้อเสนอเหล่านี้เนี่ยจะมีจำนวนรายการจำนวนมากเลยทีเดียวซึ่งจะมีการทำ FTA อยู่แล้วอยู่ในอัตรา 0% นั่นเองครับ
ส่วนอัตราภาษีคาดหวังเท่าใดนั้นนะคะควรเป็นอัตราภาษีอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็สามารถที่จะแข่งขันได้โดยต้องดูว่าแข่งขันกับใครประเทศนั้นได้ภาษีเท่าไหร่ส่วนประเทศเวียดนามนั้นก็เป็นเรื่องของสินค้าบางชนิดค่ะซึ่งท่านพิชัยเนี่ยก็ได้บอกอีกด้วยนะคะว่ากรณีที่ประเทศไทยเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ก็จะทำให้เกิดปัญหาหรือไม่นั้นไทยได้เข้าไปเรียนรู้และสังเกตการมากกว่าวันนี้เนี่ยโลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วจึงใช้วิธีคิดแบบเดิมไม่ได้จึงต้องอยู่ให้ได้กับทุกฝ่ายส่วนจะต้องชี้แจงกับสหรัฐด้วยหรือไม่นั้นต้องดูด้วยว่าสหรัฐเนี่ยจะส่งอะไรมายืนยันว่าไทยเนี่ยเป็นแค่ระดับ partner เท่านั้นเชื่อว่าไม่เสียหายอะไรค่ะ
โดยท่านก็ยืนยันชัดเจนนะครับบอกว่าตอนนี้ทำงานอย่างหนักหากมีอะไรต้องการความชัดเจนตนก็พร้อมจะเดินทางไปเจรจาตลอดนะครับและก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ารัฐบาลไม่ได้เดินเกมช้า ก่อนหน้านี้ครับมีการพูดคุยตลอดเป็นระยะเวลากว่า 1 เดือน และที่สำคัญคุณผู้ชมครับไม่ได้มีการคุยกันเฉยๆแต่เป็นการคุยถึงรายละเอียดเรื่องของรายการสินค้าแล้วก็มีการลงรายละเอียดด้วยนะครับเริ่มถึงมีการวางแผนสำรองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีจะ 36% หรือต่ำกว่านั้นนะครับเพราะว่าเรื่องของการค้าในโลกนี้เนี่ยต้องมีการปรับกันใหม่ในส่วนของการเยียวยาผู้ประกอบการนั้นท่านก็บอกชัดเจนครับว่ามีแผนอยู่แล้วนายพิชัยกล่าวปิดท้ายด้วยว่าขอให้มั่นใจข้อเสนอไทยในครั้งนี้จะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนครับเนื่องจากว่าได้มีการอธิบายมีการวัดผลและการปฏิบัตินะครับซึ่งก็ได้ผลอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ทำแล้วหายเวลาเสนออะไรแล้วจะรับปากเฉยๆไม่ได้ครับต้องมีการปฏิบัติด้วยนั่นเอง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ความคืบหน้ามาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ เรื่องของภาษีสหรัฐที่ขึ้นให้กับประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นทั่วโลกด้วยค่ะ
ใช่แล้วก็ต้องรีบเร่งนะครับในการที่จะไปเจรจาต่อท่านก็บอกว่าเตรียมนะครับท่านก็มีข้อมูลทั้งหมดอยู่แล้วด้วยก็พร้อมที่จะปรับแล้วก็ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลต่างๆอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ